สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมาแนะนำบัตรกดเงินสดสำหรับคนที่มีรายได้น้อย เงินเดือนเพียง 7,000 บาท ก็สามารถสมัครบัตรกดเงินสดตัวนี้ได้นะคะสำหรับบัตรกดเงินสดที่เราจะแนะนำคือบัตรกดเงินสดยูเมะพลัสเงินเดือน 7,000 บาทก็สามารถสมัครได้ โดยวงเงินอนุมัติจะอยู่ที่ 2-3 เท่าของรายได้ของเรา อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 19.8% และไม่เกิน 25% ต่อปี สามารถแบ่งจ่ายขั้นต่ำได้ 3% เพื่อแบ่งเบาภาระรักษาเครดิต หากเราจ่ายมากดอกเบี้ยยิ่งลด เงินต้นยิ่งหมดไว สามารถกดเงินได้ที่ตู้ ATM เริ่มต้นที่ 100 บาท ก็สามารถกดได้แล้วนะคะ ในส่วนของคุณสมบัติของผู้สมัคร 1. เป็นคนไทยอายุ 20-55 ปี 2. เป็นพนักงานผู้มีรายได้ตั้งแต่ 7,000 บาทขึ้นไป 3. มีหมายเลขโทรศัพท์ที่บ้านหรือที่ทำงานที่สามารถติดต่อได้ 4. มีที่อยู่และที่ทำงานอยู่ในพื้นที่บริการ ในส่วนของเอกสารประกอบการสมัคร 1. บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง 2. เอกสารแสดงรายได้ เป็นสลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือน ใช้ตัวจริงอายุไม่เกิน 2 เดือน และสเตทเมนต์ย้อนหลัง 3 เดือนสำหรับคนที่สนใจสมัครสามารถสมัครออนไลน์ได้ที่ www.umeplus.com หรือคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะคะ เมื่อเข้าสู่หน้าเว็บไซต์แล้ว ให้กดคำว่าสมัครบัตรกดเงินสดทันทีที่แถบสีฟ้า จากนั้นให้กรอกรายละเอียดชื่อนามสกุลเลขบัตรประจำตัวประชาชนวันเดือนปีเกิด เบอร์มือถือ รายได้ บริษัทที่ทำงาน จากนั้นให้กดยอมรับและกดตกลง เมื่อกดส่งข้อมูลแล้วข้อมูลจะไปที่สำนักงานใหญ่ของยูเมะพัทและจะมีเจ้าหน้าที่ call center โทรสอบถาม และนัดเข้ารับเอกสาร เมื่อรับเอกสารแล้วให้รอผลการอนุมัติภายใน 3-7 วันทำการ หากอนุมัติผ่านจะได้รับบัตร ภายใน 3-5 วันทำการ เมื่อได้รับบัตรแล้วให้เราเปิดใช้บัตรผ่าน call center หลังบัตร ซึ่งจะมีเบอร์โทรของ call center อยู่ เมื่อเราเปิดบัตรแล้วก็สามารถกดเงินสดได้ที่ตู้ ATM ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อรอรับข้อมูลข่าวสารเรื่องการเงินก่อนใครได้ที่นี่เลย อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ